สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับกับสาวฝั่งโขงคนไกลบ้านอีกแล้วค่ะ มาเลยจ้าอันกินเกี๊ยวกัน เกี๊ยวทอดจ้ะพี่น้อง เกี๊ยวกุ้งทอดกรอบๆบ่ค่อยกรอบแล้วล่ะจ้ะ <laughs> ทอดมาสองสามชั่วโมงแล้วเนาะ <laughs> เพิ่งสิได้กินจ้ะ นี่เกี๊ยวตัวใหญ่แล้วก็อันสาหร่ายพวงองุ่นครั้งแรกในชีวิตจ้ะพี่น้องจักสิเป็นแบบไรมาเบิ่งกันค่ะว่าสิกินได้หรือบ่มันเป็นแบบไรบ่รู้คือกันเคยเห็นแต่เพิ่นกินค่ะพี่น้องเดี๋ยวชิมสาหร่ายพวงองุ่นก่อนเนาะเบิ่งเบิ่งว่าหนูสิกินได้บ่มีน้ำจิ้มค่ะเขาให้น้ำจิ้มมากินกันพี่น้องอืมอืมมันมันก็กรึบๆเนาะจ้ะแต่ว่ารสชาติมันก็แปลกๆอยู่บ่เคยกินจ้ะครั้งแรกในชีวิตเอาเอาจักเทื่อหนึ่ง
ต้นไม้
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดจ้ะพี่น้อง
ต้นไม้ต้นไม้หันไปหาต้นไม้
อืมมันก็กรึบๆเนาะจ้ะแต่ว่ามันก็บ่คือบ่มีรสชาติหยังเลยอะ <laughs> น้ำจิ้มเผ็ดคัก
มา
อือหืออืม
มา
อืมกรึบๆเลยอยู่จ้ะแต่ว่าคือบ่บ่มีรสชาติหยังเลยจ้ะมีแต่รสชาติน้ำจิ้มมันเผ็ดๆเปรี้ยวๆอืมกินเป็นไข่หยังนี่แบบว่ามันแตกนะแตกเป๊กๆๆในปาก <laughs> อ้าว <laughs>
จะไปน้ำอืมอืมป้าเล่นเอากาเอากาเอากาข้างเอากาข้างพายจ้าอ่า
มักเวลามันแตกใส่ปากอย่างเดียว แต่ว่า
ไม่แตกอะไร
แต่กับน้ำจิ้มเขาแซ่บ
ไม่แตกอะไร
แต่ว่าสาหร่ายมันจืด สาหร่ายพวงองุ่น
เอ้ย
แช่น้ำแข็งจ้ะ
เฮ้ย
เย็นๆ เอาอีกบาทก่อน
ตุ๊กตา อาน้องไปได้เปล่า แล้วน้องเอาไปกลับมาเปล่า ไม่กลับไม่มาเปล่าเดี๋ยวพูดไปให้ เอาไม่ ก่อน
จะไปไหน
กินเกี๊ยวกรอบดีกว่าจ้ะ
มา
แน่นอนแล้วค่ะ อร่อยแซ่บ เฮ็ดเองใส่ใส่มันได้หลายเลยจ้ะ
ฮะ
น้อง
น้องไหน
น้องนี่ไง ใต้ติ่งบ้าน
น้อง
จิ้มจิ้มก็ซอสพริกจ้ะ
เดี๋ยวน้องเปียก ถ้าน้องเปียกห้ามเข้าห้องห้องนะ ถ้าเปียกแล้วห้ามมาเข้าห้องนะ
อือหือ
ไปน้ำไปน้ำแต่
กรอบขนาดบันไว้
ถ้ามันเปียกแล้วเข้าห้องห้ามเอาเข้าห้อง เอาไปเล่นน้ำได้แต่ห้ามเข้าห้องนะ เอาน้องเหรอ ไป
ว่าไงพี่น้อง
เอาน้องไปอาบน้ำแล้วน้องไปอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
น้องไปอาบน้ำน้ำแล้ว
พี่น้องจ๋าไปเลยเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมจังได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวฝั่งโขงในเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า